เขาเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เป๊ปซี่ พี่ปู เพราะล่าสุดเนี่ยในเพจ Facebook ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาขึ้นไว้เลยเป็นคลิปวิดีโอ
ครับ
ในโลกนี้มีบางอย่างที่ไม่อาจถูกทำลาย ไม่สูญสลาย มีแต่จะเติบโตต่อไปไม่หยุดยั้ง การเดินทางครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว เดินต่อไปด้วยการประชาชน แล้วก็เขียนว่าข้าไม่ตาย ข้าที่หมายถึงข้าพเจ้า ข้าแบบนั้น
อืม
คือเขาก็ไม่ได้ต้องการฆ่าหรอกแต่เขาต้องปกป้องสังคมประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถูก
ใช่ครับ
ว่าผู้คนเนี่ยศาลเริ่มอารัมภบทเลยว่าประชาชนเนี่ยมีเสรีภาพในการรวมตัวกันตั้งพรรคการเมือง
ใช่ครับ
คลิปทัน
แต่พรรคการเมืองนั้นก็ต้องมีกฎหมายควบคุม
ครับ
จึงมีทั้งรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นควบคุม
พรบพรรคการเมือง
ใช่
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ตายคุณก็ตั้งพรรคการเมืองใหม่เพราะเขาไม่ได้มุ่งหมายจะให้คุณตาย
ถูก
ศาลท่านเพียงแต่วินิจฉัยว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองหรือไม่
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งโทษคือยุบพรรค
ครับ
ค่ะ
ท่านไม่ได้มาตั้งโต๊ะเพื่อจะฆ่าใครเข้าใจไหม
อ่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่น่าจะเตรียมเอาไว้ก่อนแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูคลิปอันนี้กัน
ครับ
ข้าไม่ตายค่ะ
เขาก็ประเมินอยู่แล้วล่ะก้าวไกลเนี่ยว่ามันไม่รอดแต่ที่แปลกก็คือว่าไอ้พวกสสบัญชีรายชื่อเนี่ยดันไม่ลาออกไงเพื่อเปิดทางให้คนอื่นเข้ามาก็เลยทำให้ก้าวไกลนี่
ตายห่ากันทั้งพรรคเลย
ขาดสสบัญชีรายชื่อไปเลย
มันลาออกไม่ได้พี่ลาออกแล้วมันเสียขวัญ
มันเสียมันเสียฟอร์ม
อ่
เสีย
มันเสีย
า
ขวัญเสียฟอร์มเสีย
ฟอร์มเออ
นี่ไง
เครดิต
อย่างที่น้องพิมพ์บอกนี่ไงเขาเตรียมไว้แล้วเนี่ยแสดงว่าเขาประเมินแล้วไง
นี่ไง ว่าไม่รอดแน่
ว่าไม่รอดแน่นอน
ก็ไม่เคยสู้ข้อเท็จจริงเลย พี่จะสู้เทคนิคตลอดเวลา มันจะเป็นไปได้ยังไง
เออ
เอาไปดูคลิปนี้กันค่ะ
แม่ทีมงานก็ทันทีแล้วครับ
แต่ปลายทางของมันการมีอยู่ของสิ่งนั้น
คุณไม่พอใจกับ สว่างไสว
คุณอาจคิดว่าวิธีจัดการที่ง่ายที่สุดก็คือทำลายมัน แต่บางสิ่งไม่ว่าคุณพยายามแค่ไหน ก็ไม่อาจทำลายมันได้
เราจะย้ายไปพรรคใหม่ด้วยกัน
ความหวัง ความฝัน อุดมการณ์จะถูกส่งต่อไป ไม่สิ้นสุด
พรรคก้าวไกลจึงไม่ใช่เพียงพรรคการเมืองแต่เราเป็นพลังใหม่ที่กำลังจะไปแทนที่พลังเก่า
ความหวัง ความฝัน อุดมการณ์จะไม่มีวันถูกทำลาย แม้จะถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้ว ฝากถึงผู้มีอำนาจ ถ้าวันนี้คุณยังคิดจะตั้งกำแพง เพื่อขวางความเปลี่ยนแปลง ขวางสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง จุดจบของกำแพง มันจะเป็นยังไง
ไม่มีใคร ฉุดรั้งความเปลี่ยนแปลงไว้ได้ตลอดไป การเดินทางได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง จุดหมายปลายทางยังอีกไกล และเต็มไปด้วยขวากหนาม แต่ปลายทางของมัน
โอ้นี่เขาเตรียมไว้อย่างดีเลยนี่มีการวางแผนกันประเมินอะไรเรียบร้อยแล้วว่าเจอแจ็คพอตแน่นอน
คือโดยความเป็นพรรคการเมืองโซเชียลอะพี่
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะถูกวาด scenario แล้วก็เตรียมไว้ทุกบท
อืม ครับ
ทุกคลิปที่จะออกได้กี่ทาง
อ่า
ถ้าชนะเขาก็มีคลิปประกาศชัยชนะพี่พี่ไม่ต้องห่วงหรอก
ครับ
อืม
อ๋อ
บทที่จะ
<laughs> เตรียมไปสองอัน
บทที่จะแถลงก็รอแค่ว่าจะเปิดซองไหนขึ้นมาใช้เท่านั้นน่ะ
แต่น่าจะไม่ได้ทำไว้นะไอ้ไอ้ที่ประกาศชัยชนะผมว่าน่าจะไม่ทำเพราะว่าคงคงประเมิน
คิดว่าทำ
ผมว่าทำ
ทำ
อ๋อเหรอโอ้โห
หนูว่าทำทำ
ทำ
ที่ประเมินว่าจะชนะเนี่ยนะ
ใช่เขา
ทำ
เพราะเชื่อ
ต้องทำไว้ทุกรูปแบบ
เชื่ออาจารย์สุรพลเนี่ยนะ
ทำ
ใช่
โอ้โหแม่
คือตลอดเวลาที่พิธาแถลงสองรอบ
เชื่อ อืม
ชัยธวัฒน์แถลงอีกปิยบุตรแถลงอีกวนอยู่ในกลาแห่งความไร้เดียงสาเพราะเชื่ออาจารย์สุรพล
อืม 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 อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อนั้นนะถูกส่งต่อส่งต่อรวมไปถึงวาทกรรมที่พยายามย้ำว่า องค์กรที่มาตัดสินเราไม่ยึดโยงกับประชาชน
อ่า
พรรคการเมืองไม่ควรถูกยุบโดยองค์กรที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน
ค่ะ
ครับ
พรรคการเมืองจะยุบได้ต้องเป็นประชาชนเท่านั้นที่ยุบ
ครับ
ซึ่งอันนี้ตรรกะวิบัติอย่างบรรลัยเลยฮะ
อือหือ
เป็นประเทศที่ไม่ต้องมีกฎหมายและไม่ต้องมีกติกามีกติกูก็พอ
อืม
อืม
พวกกูพอใจกูสถาปนาพวกกูไม่พอใจกูเอาลงอันนั้นเรียกว่าอนาธิปไตย
อืม
อืม
ไม่ใช่ประชาธิปไตยและเขาปลูกฝังฐานคิดหรือ
อืม
mindset ผิดๆแบบนี้แพร่กระจายออกไปอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
อีป้ายที่ด้อมมาถือในวันนี้หรือคำให้สัมภาษณ์เนี้ยมันจึงงอกมาจากเมล็ดพันธุ์ผุผุเน่าเน่าอันนี้ไง